ครับผมจะ ถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆสมาชิก ดูคากรอบเลยนะครับเพราะว่าถ่าย เอาออกจากกรอบก็ถ่ายแล้วที่นี่ใส่กันน้ำอย่างดีเลยนะครับ ใส่กรอบ นะครับ องค์นี้ หัวเรือนะครับหัวงอนะครับหัวงอนงอนขึ้นเหมือนกับเรือนะครับ องค์นี้ตรงนะครับหัวตรงเลยนะครับคนละบล็อกกันแต่ปีเดียวกันนะครับคนละบล็อกนะครับ ปี05นี่ก็ ปากจะอ้าๆหน่อยนะครับ โค้งจมูก ดั้งจมูก จะเล็ก จมูก จะใหญ่นะครับ ปี05จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่หัวเรือนะครับ องค์นี้หัวเรือนะครับ องค์นี้ หัวแหลมนะครับตัวนี้ก็แหลมเหมือนกันแต่งอขึ้นนะครับ แล้วครับผมจะ พลิกด้านหลังให้ดู นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับเหลือง เตารีดเรือนะครับ หลังนะครับ นี่ข้างหน้านะครับปากจะอ้าๆหน่อย เปียกตาหรือว่าอะไรแก้มหรือว่าอะไร ครบถ้วนนะครับสวยงามจริงๆ นะครับ เป็นทองแดงทั้งสององค์นะครับ ดูสิครับ สวยสุดยอดนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังที่หัวตรงนะครับ เมื่อกี้นี้ที่ด้านหลังหัวงอนะครับ เตารีดงอนะครับ ปี05นะครับ สวยจริงๆนะครับทองแดง คนละพิมพ์ครับกันนะครับ เดี๋ยวดูพิมพ์นี้ครับตัวนี้พิมพ์ตรงนะครับ ตัวนี้หัวเรือนะครับองค์นี้หัวเรือ นะครับเรือหัวงอขึ้นนะครับ หัวงอขึ้นนะครับ หัวงอขึ้น คนละพิมพ์ก็ดั้งจมูกก็เล็กเหมือนกันจมูกใหญ่นะครับปากก็อ้าหน่อยนะครับ หน้าผากก็สวยนะครับ เป็นตาตาก็ลึกดีนะครับ ตาใหญ่ตาลึก โอ้ยนี่ <laughs> มาเบิ่งยังพอเห็นอย่างยังมากวน แมวก็พ่อแมว สวยงามจริงๆนะครับดูสิ ครับ ครับขอบคุณที่ดูที่ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ